เอา สาย ไป มา เดี๋ยวอย่าง เราตรงนั้นนะ
รถใช้งานมาไม่นานนะครับ ก็ถือว่าโอเคสภาพภายใน ยังสะอาดสะอ้านอยู่ แกนเหล็กต่างๆนะฮะพรมก็ไม่มีฝุ่น นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไปดู อะไรส่วนอื่นนะฮะจะเล่ารายละเอียดให้ฟัง เช็ครั่วตู้แอร์หลังนะครับที่เราจะเปลี่ยนให้ใหม่ กับรถเชฟโรเลตคันนี้นะฮะ ก็ ตรวจเช็คกันก่อนนะฮะ นี่วาล์วก็ ตรงตามสเปคนะฮะตามสเปคเลยสติ๊กเกอร์สีเขียวเนี่ยนะฮะ แท้ตรงตามสเปคของเขานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอะไรนะครับว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนนะฮะ ทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนอะไรคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูอะไรกันละ ตัวคอมเพรสเซอร์นะครับตัวนี้ที่มีอาการเสีย นะฮะ วันนี้เราเปลี่ยนคอมใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คอมใหม่ ไม่ต้องรอนานนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดู ของเก่านะครับของเก่า อันนี้คอมใหม่เรียบร้อยแล้วนะติดตั้งเรียบร้อย นะครับ แผงคอนเดนเซอร์ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ นะ ก็จะเห็นตัวกรองน้ำยาแอร์ ของใหม่นะครับตัวนี้ งานในส่วนของ คอมแอร์นะฮะ เพราะว่าคิวงานซ่อมที่ร้านที่ผ่านมามันหลายคันนะฮะ ถ้าเราถอดหน้าปัดก่อนเราจะขยับรถไปไหนไม่ได้ละวันนี้เราก็ติดตั้งคอมให้เรียบร้อยนะฮะ แผงแอร์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถึงลงมือถอดหน้าปัดด้านในครับ พอ ถอดแบบนี้เราก็ ขับเคลื่อนรถไปไหนไม่ได้นะฮะบางทีต้องเอารถเข้าเอารถออก สลับรถนะครับ เดี๋ยวมาดูอะไรที่เราเปลี่ยนให้คันนี้นะฮะ แผงแอร์ที่ติดรถมานะครับ วันนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ของใหม่ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้เอา แกะอีกตัวหนึ่งให้ดูเทียบกัน นะครับ แผงแอร์พร้อมแผงแอร์ใหม่พร้อมตัวกรองไดเออร์นะครับ เดี๋ยวมาดูตู้แอร์ที่ เปลี่ยนมาตู้แรกนะฮะก็จะมีคราบรั่วแบบนี้นะฮะมีคราบรั่วเขียวๆแบบนี้ นะฮะ ก็เป็น UV นะฮะยุรั่ว จะเห็นว่าคราบมันมีคราบเขียวๆก็เป็นตู้จากศูนย์นะฮะ ก็ติ๊กเกอร์บอกชัดเจนว่าตู้จากศูนย์ GM นะครับ ตู้ที่เราเอาใส่ให้ก็เนี่ยครับ นะฮะตู้จากศูนย์ GM เหมือนกัน นะฮะ ตัวเดียวกันรุ่นเดียวกันนะฮะ ฉะนั้นคือสบายใจได้นะครับว่าเวลาเราบอกว่าอะไรตัวไหนเราจัดให้มาตรฐานก็มาตรฐานนะฮะรับประกัน คอมเพรสเซอร์ นะฮะก็ ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะฮะติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะฮะเพราะว่าต้องใส่สายพานสตาร์ทรถเคลื่อนตัวนะฮะ มีถ่ายรูปไว้แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยดูรูป ตู้หลังที่เช็ครั่วอันนี้คือลักษณะที่เราแนะนำให้เปลี่ยนตู้หลัง เพราะว่าเราจะเห็นว่ามันมีคราบดำๆในท่อน้ำยาแล้วนะ มันวิ่งมาถึงตู้หลังแล้ว ถ้าไม่เปลี่ยนเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกเนี่ยสติ๊กเกอร์วาล์วสีเขียวที่ให้ชี้ให้ดูเมื่อกี้นะฮะ สติ๊กเกอร์สีเขียวก็ตัวเดียวกัน วาล์วแท้นะฮะเดี๋ยวให้ดูนี่ครับตู้ ดูตรงนี้มันอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวมาดูที่มันสว่างดีกว่าเนาะ เดี๋ยวให้ดูที่มันสว่างสว่าง นะครับ จะได้เห็นชัดๆเลยนะครับว่ามันดำยังไง ท่อมันดำมันสกปรกวิ่งมาถึงท้ายรถยังไงนะฮะเดี๋ยวมาดูที่มันสว่าง นะครับมาดูท่อฝั่งขวามือเนี่ยนะฮะ คือมันจะดำๆเพราะน้ำยาวิ่งมาเนี่ยมันดำๆแล้วนะฮะ ฝั่งซ้ายนี่ยังขาวๆอยู่ นะ เปรียบเทียบดูนะครับ คือฝั่งซ้ายเนี่ยเรามองลงไปเนี่ยเราเห็นขอบด้านในท่ออยู่ ฝั่งขวาเนี่ยน้ำมันดำๆมันวิ่งผ่านมาละ นะก็ต้องแนะนำให้เปลี่ยน ตู้แอร์ข้างหลังด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันมีเริ่มมีคราบขี้เกลือขึ้นแล้วนะ คือคราบขี้เกลือเริ่มขึ้นแล้วขาวๆด่างๆแบบเนี้ย เนี่ยแล้วงานใช้งานต่อไปอีกสักพักเกิดตู้แอร์รั่วก็ต้องเสียเวลามารื้ออีกนะฮะ มานั่งหารั่วกันอีกจะเสียเวลานะครับ นั่นคือในส่วนของตู้แอร์หลัง เมื่อกี้เราของใหม่เราก็เช็ครั่วให้เรียบร้อยนะฮะ เนาะลองดูในวาล์วนะฮะในวาล์ว จะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือตรงเนี้ยจะใสๆ แต่ฝั่งเนี้ยจะดำก็รูที่ให้ดูรูเมื่อกี้ดูใหญ่นะฮะ รูใหญ่มันดำ นะครับ ก็โอเคนะครับในส่วนของอะไร นะก็เล่าเรื่อง การทำงานนะครับของทางร้าน เพื่อสร้างความเข้าใจที่ดีในการซ่อมรถนะฮะให้ เป็นประวัติให้เจ้าของรถได้ดูครับ ชุดตู้หลังก็ต้องรื้อกันออกมาแบบนี้นะครับ ถอดออกมา ตัวนี้ก็จะเป็นท่อ ส่งลมขึ้นไปด้านบน นะช่องลมก็จะออกด้านบน นะออกด้านบน ตู้แอร์ก็อยู่ท้ายรถนะฮะอยู่ท้ายรถ นะล้าง ทางเดินท่อน้ำยาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวประกอบละตู้ก็เช็ครั่วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเตรียมตัวประกอบครับ